คนที่มีความรอบรู้ทั้ง 3 ด้านนี้ แน่นอนว่าเงินเดือนจะต้องสูงมากกว่า Dev Security หรือ Operation ตามปกติแน่นอน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Skooldio Support ถามตอบรอบรู้กับ Skooldio นะครับ ผมจิรยุทธ์นิ่มแสงนะครับ หรือเดีย เป็น CEO Founder อยู่บริษัท Opsta ประเทศไทยจำกัด วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่ทุกคน search ใน Google มากที่สุดในหัวข้อ DevSecOps ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยสงสัยอะไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่อง DevSecOps ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคำถามกันเลยครับ คำถามแรกคำถามฮิตฮอตสุดแล้วนะครับ DevSecOps คือคนก็ต้องสงสัยอยู่แล้วเนาะ DevSecOps คืออะไรนะครับ ซึ่ง DevSecOps มันประกอบด้วย 3 คำใหญ่ๆด้วยกันก็คือ Dev Dev ก็คือ Developer นะครับ Sec ก็คือ Security Op ก็คือ Operation การที่ 3 คำนี้มาอยู่ใกล้กันเนี่ย เพราะฉะนั้นความหมายแรกของมันเลยนะ แน่นอนว่า 3 ทีมนี้จะต้องเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีคำว่า DevSecOps เนี่ยเรามีคำว่า DevOps ก่อน DevOps ซึ่งความหมายเหมือนกันเลยคือ Dev กับ Op มาอยู่ด้วยกันก็ต้องทำงานร่วมกันนะครับทำงานร่วมกันให้มีประสิทธิภาพที่สุดคำถามคือทำยังไงให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับก็มีเรื่องของ Dev เนาะต้องส่งโค้ดให้กับทีม Operation ในการเอาไปรันใน Production เนาะทำยังไงให้เราสามารถส่งโค้ดได้เร็วที่สุด ต้องมีการทำ Automation ลดเวลาการส่งโค้ดอะไรพวกนี้ทั้งหลาย รวมถึงทีม Op เนี่ยก็มีหน้าที่สำคัญมากต่อทีม Dev ด้วยเหมือนกันก็คือเราจะต้อง feedback กลับไปให้กับทีม Dev นะครับว่าโค้ดที่คุณส่งมาเนี่ยสามารถรันได้หรือเปล่ามันรันช้าหรือเปล่ารันเร็วมายังไงบ้างนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยมันมีแค่คำว่า Dev กับคำว่า Op แต่ปรากฏว่าพอเรามีแค่ DevOps เนาะสุดท้ายคุณเจอตัวบล็อกตัวหนึ่งครับ Security Security มาเนี่ยโผล่มาในวันสุดท้ายเลยเราจะขึ้น Production แล้ว Security โผล่มาบอกว่าไม่ได้โค้ดคุณไม่ผ่าน ไม่ผ่าน Secure ไม่ผ่าน Compliance ไม่ผ่าน Policy เราทำยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดคำว่า Sec Sec แทรกเข้ามาในตรงกลางของคำว่า DevSecOps แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องมาแทรก Security อยู่ตรงกลางนะ Sec ที่มันอยู่ตรงกลางตรงนี้มันหมายความว่าคุณจะต้องมี Security ครอบเข้าไปในทุกส่วนของการทำ DevOps เพราะฉะนั้น Sec ในที่นี้เลยหมายความว่าตั้งแต่วันแรกที่คุณเขียนโค้ดลงไปในบนแล็ปท็อปของคุณเนี่ยคุณต้องวางแผนและ Security สแกน source code นู่นนั่นนี่ยันไปจนถึง Production นะครับก็คือ Operation เนี่ยรันใน Production เนี่ย Security คุณต้องมีการสแกน มีการดูแลคนที่เข้ามาโจมตีเข้ามาจัดการพยายามทำลายระบบของคุณเนี่ยอย่างเงี้ยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของคำว่า DevSecOps ครับผม ข้อนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะครับ หลังจากเราจะเริ่มทำ DevSecOps เนาะมันก็ต้องมาบอกว่าแล้ว DevSecOps Tool ของเราที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องไป search คำว่า Cloud Native Landscape นะครับพอเรา search คำว่า Cloud Native Landscape เนี่ยเราจะเจอ tool ที่เกี่ยวข้องกับ Cloud Native เนี่ยเยอะแยะมากมาย แบ่งออกเป็นหมวดเลยนะ ชัดเจนเลยนะครับ ซึ่ง Tool ใน Cloud Native เนี่ยผมบอกเลยว่าประมาณ 80%เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ DevSecOps ซึ่งโอเค ถ้าตอนนี้ใครเปิดดูแล้วเนี่ยอาจจะแบบหูกลุ่มมีหมวด category เยอะมากเลย เพราะนั้นผมมาแบ่งหมวดง่ายๆให้ฟังกันนะครับ หมวดแรกก่อนเลยก็คือ Git นะครับหรือ Version Control พวกนี้พวก tool GitLab GitHub Bitbucket หรืออะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องของ Version Control ก่อนนะครับ อันที่ 2 ก็คือ tool ทางด้าน CI/CD นะครับ การทำ Automation เนี่ย Automate Build Automate Deploy หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของหมวด CI/CD tool อันที่3เนี่ยเป็นเรื่องของ Artifact หรือก็คือพวกตัว binary ตัวเก็บ binary ตัวเก็บ Docker Image อะไรพวกนี้ของเราทั้งหลายนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของ Infrastructure ยุคสมัยใหม่ เช่นเรื่องระบบ Cloud ระบบ Kubernetes หรืออะไรพวกนี้นะครับ อันที่ 5 เรื่องของการทำ Automation หรือ Infrastructure as Code หรือ GitOps Tools ทั้งหลายนะครับที่จะทำให้การ Automate สร้าง Infra เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อันที่ 6 เรื่องของตัว Monitoring ตัว Observability เนี่ยว่าเป็นการดูสถานะของระบบของเราตอนนี้เนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ อันที่ 7 ก็คือเรื่องของการทำ load testing นะครับว่าเราจะทำ load testing ระบบขึ้นมาเนี่ยว่าเรามารับ load ได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็อันที่ 8 เรื่องของ automation security ที่เป็นเรื่องของการทำ security นะครับว่าแทรกเข้าไปเนี่ยใน DevSecOps เนี่ยนะครับว่าเราจะทำ automate security ได้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายอันที่ 9 ก็คือเรื่องของ communication นะครับก็คือ tool ที่เราใช้ในการ communicate กัน เช่น Asana Jira ClickUp Microsoft Teams Slack หรืออะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือทั้งหมดของ DevSecOps Tool ที่จะต้องหามาใช้กัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่า tool ของ DevSecOps เนี่ยครับมีมากมายหลากหลายมากๆนะครับคำถามที่สำคัญเลยคือเราจะเลือก tool แต่ละตัวยังไงดี ผมสรุปง่ายๆเลยนะ อย่างแรกคุณจะต้องเขียนเรื่องตัว policy ก่อนตัว policy หรือ workflow ในการทำงานขององค์กรพูดง่ายๆก็คือเรื่องทำเรื่อง culture ขององค์กรก่อน พอเรารู้ culture แล้วเนี่ยเราสามารถ match tool เข้ามากับตัว culture ของเราได้เลย เพราะฉะนั้นนี้คือวิธีการเลือก DevSecOps tool ครับ เรามาดูข้อต่อไปเลยครับ โอ้โหข้อนี้แน่นอนครับ ใครที่เข้ามาสู่วงการ DevSecOps เนาะต้องอยากรู้เรื่องนี้แน่นอนครับ DevSecOps เงินเดือนครับ แน่นอนว่าเงินเดือนของ DevSecOps เนี่ยนะครับชื่อบอกแล้วคือเป็นทั้ง Dev ทั้ง Sec ทั้ง Ops นะครับบอกได้เลยว่าเงินเดือนสูงมากกว่า Dev ปกติแน่นอน เพราะว่าคนที่ทำ DevSecOps เนี่ยจะต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Operation ก็คือเนี่ยต้องนั่งทำ Infra ได้ทำ Cloud ได้นะครับเป็น Dev ต้องเขียนโปรแกรมได้โอเค อาจจะไม่ได้ hardcore programmer ขนาดนั้น แต่ก็ต้องเขียนโปรแกรมได้นะครับ รวมถึง Security คุณก็ต้องรู้นะครับ เพราะฉะนั้น DevSecOps เนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะบอกว่า DevSecOps มันคือ culture เนาะมันคือ culture แต่ว่าจริงๆแล้วความต้องการในตลาดเนี่ยคือตำแหน่งที่เรียกว่า DevSecOps Specialist ครับก็คือคนที่มี ความรอบรู้ทั้ง 3 ด้านนี้ แน่นอนว่าเงินเดือนจะต้องสูงมากกว่า Dev หรือ Security หรือ Operation ตามปกติแน่นอนนะครับ ถ้าเราไปดูใน Survey ของ Stack Overflow ปีล่าสุดนะครับ ปี 2022 เราจะค้นพบว่า DevSecOps Specialist มีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 80,000 เหรียญต่อปี หรือประมาณเกือบๆปีละ 3 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วนะครับ เงินเดือนของ DevSecOps สูงแน่นอนครับ โอ้โห อันนี้มันก็นะครับคำถามอันถัดไปก็คือ DevSecOps หน้าที่เนาะหน้าที่คืออะไร หรือพูดง่ายๆก็คือเป็น job description เนาะนะครับถ้าเราไปศึกษา DevSecOps มาเนี่ยมันก็มีคำคำหนึ่งที่เรารู้มาตลอดเนาะก็คือ DevSecOps มันคือ culture นะครับแล้วแบบนี้เอาแล้ว DevSecOps ตัวนี้หน้าที่คืออะไร อันนี้ผมต้องบอกว่าคงต้อง drill down ลงไปที่ DevSecOps Specialist ก็คือคนที่ทำงานทางด้าน DevSecOps Specialist โดยเฉพาะเนี่ยวันๆเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ DevSecOps Specialist ต้องทำนะครับก็คือการ แปลง workflow แปลง process ทั้งหมดเนี่ยให้เร็วยิ่งขึ้นด้วยกระบวนการ automate เพราะฉะนั้นเนี่ยวันๆ DevSecOps ทำอะไรบ้าง เขาจะต้องมานั่งดูมานั่งกางเลย workflow ของบริษัทตอนนี้นะครับประกอบด้วย step 1 2 3 4 มีอะไรบ้าง แล้วเสร็จแล้วมานั่งดู Impact ครับว่าเฮ้ยตรงนี้ทำไมใช้เวลาถึงสมมุติ 2 สัปดาห์ พอเรามาดูแล้วทำไมใช้เวลาถึง 2 สัปดาห์นะมันติดขัดที่อะไร เช่นติดขัดที่เราใช้เอกสารอยู่เราต้องเรียกประชุมงานอยู่เราก็จะเริ่มมาปรับ workflow ปรับ process ตรงนี้แล้วว่าเราสามารถทำด้วยตัวซอฟต์แวร์หรือตัวเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่อาจจะเป็นระบบการทรายผ่านตัวหน้าเว็บหรืออะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงการทำทางด้านเทคนิคเนี่ย pure ๆเลยอย่างเช่นพวกการทำ Cloud Automation นะครับ เช่น ตอน Cloud เนาะเราจะขึ้น infra ขึ้นมา 1 ตัวเนี่ยใช้เวลาถึงแบบ 1 เดือน 2 เดือนหรืออย่างเงี้ยถ้าเราเขียน Automation เราจะขึ้นได้ภายใน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น DevSecOps Specialist เนี่ยจะต้องมานั่งดูว่าตกลงว่างานไหนที่เราทำควรทำก่อน แล้ว Impact มากที่สุด พอเรารู้แล้วว่าตัวไหน Impact มากที่สุด เราก็จะเริ่มพัฒนาตัวนั้นครับ เพราะฉะนั้น DevSecOps หน้าที่ถัดมานะก็คือมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีในการทำ Automation นะครับ Automation ที่สูงมาก เช่น การทำ Automate Infrastructure การทำ Automate Build Automate Deploy การทำ Workflow นะครับให้มันลดขั้นตอนลงลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วสุดท้ายยังรวมไปถึงเรื่องของการ Monitor แล้วก็ Troubleshooting ด้วยว่าถ้าคุณจะ monitor ระบบหรือจัดการระบบอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นหน้าที่ของ DevSecOps ด้วยเช่นกัน โอ้โหคำถามนี้นี่ถือว่า ต้องบอกว่ายุคสมัยล่าสุดมากๆนะครับ ก็คือ DevSecOps vs SRE แล้วก็ vs กับ Platform Engineering 3 คำนี้แตกต่างกันยังไง จริงๆแล้วถ้าบอกว่าในแง่ของ detail งานหรือพวกนี้เนาะมีความต่างกันพอสมควร แล้วก็บางส่วนก็มีส่วนที่มันเกี่ยวข้องกันเยอะนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ก็คือ DevSecOps นี้คือ culture ครับ DevSecOps คือ culture มันคือ mindset มันคือรูปแบบที่เราจะทำยังไงให้ 3 ทีมนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในขณะที่ SRE คือตำแหน่งครับ ตำแหน่งในที่นี้ก็คือจะต้องมี JD ชัดเจนเนาะว่า SRE สิ่งที่เขาทำก็คือการเพิ่มเสถียรภาพของระบบ ตามชื่อเต็มของมันเลยคือ Site Reliability Engineering Reliability คือเพิ่มความเสถียรของระบบ แล้วสุดท้าย Platform Engineering ชื่อมันบอกแล้วนะครับก็คือการสร้างแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้น Platform Engineering เนี่ยเป็นตำแหน่งเหมือนกัน แล้ว JD ของเขาเนี่ยก็คือมาเพื่อสร้างแพลตฟอร์มให้ทีม Developer ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว DevSecOps เนาะมันคือ mindset ที่จะต้องให้ทางทีม Platform Engineering และสุดท้ายคือ SRE เนี่ยนะครับสร้าง culture ตัวนี้ขึ้นมาในองค์กร และสุดท้ายทีม Developer เนี่ยนะครับจะต้องเข้ามาทำความเข้าใจในแพลตฟอร์มตัวนี้ และทำการใช้งานแพลตฟอร์มตัวนี้ต่อไปครับ DevSecOps Framework แน่นอนเนาะถ้าเราอยากจะทำ DevSecOps เนี่ยเราก็ต้องหา standard นะครับเพราะนั้นก็คงจะ search คำว่า DevSecOps Framework กันเยอะที่สุด ขออธิบายทุกท่านนะครับว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคำว่า DevOps หรือ DevSecOps เราไม่มี framework ที่เป็น standard กลางของโลก หรือมีหน่วยงานกลางนะครับที่มีการตั้ง framework เนี่ยว่า DevOps DevSecOps Framework คือต้องทำตามนี้อะไรแบบนี้นะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยของที่ดังมากที่สุดแล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่ framework แต่ต้องบอกว่าเป็นตัวการชี้วัดว่าการทำ DevOps ในองค์กรของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็คือ DORA Matrix DORA นะครับ DORA Matrix ซึ่งคำเต็มของมันก็คือคำว่า DevOps Research and Assessment Team โดยที่ Matrix ในการวัดเนี่ยนะครับเขาทำ research ขึ้นมาว่าองค์กรไหนที่จะทำ DevOps ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีตัวชี้วัดทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะครับก็คือข้อแรก deployment frequency ก็คือคุณ deploy บ่อยแค่ไหน ข้อที่ 2 ก็คือ lead time for change ก็คือตั้งแต่วันแรกเนี่ยที่คุณเขียนโค้ดลงบนแล็ปท็อปเนี่ยจนกระทั่งโค้ดตัวนี้ไปขึ้นบน production ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือ mean time to recovery ก็คือถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาในระบบของเราเนี่ยคุณใช้เวลานานแค่ไหนในการ recover ระบบขึ้นมานะครับแล้วสุดท้ายข้อ 4 ก็คือเรื่องของการ change fail rate ก็คือเวลาคุณ deploy ฟีเจอร์ใหม่ตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยมีบั๊กมีจุดผิดพลาดของโปรแกรมเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายก็คือเรายังไม่มี DevSecOps Framework กลางนะครับที่มีองค์กรกลางตั้งขึ้นมา แต่ตอนนี้เรามีของที่เราใช้มากที่สุดก็คือการวัดผลของการทำ DevOps ที่ชื่อว่า DORA Matrix ครับ DevSecOps เรียน อันนี้ผมแนะนำเลยเว็บตัวนี้นะครับจำง่ายมากก็คือ roadmap.sh นะครับซึ่งเว็บนี้เนี่ยมีการเขียนไว้ชัดเจนว่า roadmap ในการเรียนรู้เนี่ยมีอะไรบ้างไล่ไปเลยตั้งแต่ข้อที่ 1 ยันข้อสุดท้าย ซึ่งผมแนะนำลองเปิดดูกันได้เลยนะครับอธิบายแบบภาพรวมใหญ่ๆ ให้ฟังคร่าวๆง่ายๆนะ5 50% เป็นเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับ System Engineer ตั้งแต่เรื่องของ Server เรื่องของ Cloud เรื่องของ OS ทั้งหลายพวก Linux พวก Windows อะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาอีกแค่ประมาณ 20%ก็คือเรื่องของการเขียนโปรแกรม คุณจะต้องเรียนเขียนโปรแกรมพื้นฐานเป็นการใช้ if else ใช้ for loop conditional เรื่องของการประกาศฟังก์ชันหรือ procedure อะไรพวกนี้ทั้งหลาย ควรจะเป็นอย่างน้อยประมาณ 1 หรือ 2 ภาษา แล้วสุดท้ายที่เหลืออีก 30%คือ skill ที่เป็น tool ทางด้าน DevSecOps เฉพาะที่จะต้องมีการ combine กันระหว่างฝั่ง Infra และการเขียนโค้ดเข้าด้วยกัน อย่างเช่นเรื่องของการวิธีการเขียน CI/CD การเขียน Docker file การทำ Automation Infrastructure as Code การเขียน GitOps อะไรพวกนี้ ซึ่งมันจะเป็นความรู้ทางด้าน DevSecOps โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำเลยครับ เปิดเว็บดู roadmap.sh แต่ถ้ารู้สึกว่าเรียนตาม roadmap.sh เนี่ยยากเกินไปนะครับ เรามีเวิร์กช็อปทั้งหมด 4 เวิร์กช็อปด้วยกันที่จะเริ่มเรียนรู้กันตั้งแต่เริ่มต้น DevOps Transformation รวมถึงมีเรื่องของการทำ Security ใน DevSecOps ที่จะมาโฟกัสเรื่อง Security กันเต็มๆ มีเวิร์กช็อปการทำ Infrastructure as Code และ GitOps ที่จะมาโฟกัสในเรื่องของการทำ Automation Infrastructure และ Workshop Observability ที่จะมาโฟกัสเรื่องของการทำ Monitoring และการ Troubleshooting ระบบ หรือสำหรับผู้ที่อยากเรียนในรูปแบบของคอร์สออนไลน์ ก็สามารถเรียนได้ใน DevSecOps Series แพ็ครวม 3 คอร์สออนไลน์ ที่คุณจะได้เรียนรู้การเริ่มต้นทำ DevSecOps และรวมไปถึงการใช้เครื่องมือที่จำเป็นอย่าง Docker และ Kubernetes โดยสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดในลิงก์ description ของวิดีโออันนี้ได้เลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้เข้าใจอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่อง DevSecOps กันนะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ Skooldio ช่วย support เพิ่มเติมในความรู้เรื่องไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะซึ่งถ้าผู้ชมสงสัยหรืออยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ skill ต่างๆ ในโลกยุคดิจิตอลสามารถติดตามเพจ Skooldio ของเราทาง Facebook YouTube Instagram หรือ TikTok ซึ่งเราจะมีคอนเทนต์ มีไลฟ์ มีถามตอบ มีรายการใหม่ๆ ให้ความรู้อัปเดตอยู่ทุกสัปดาห์เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Skooldio Support ถามตอบรอบรู้กับ Skooldio สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพื่อให้คุณไม่พลาดการอัปเดต skill ยุคใหม่ที่จะช่วยให้คุณทำงานเก่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Skooldio ไว้นะคะ กดเลย กดเลย